การเป็นที่ปรึกษาการเงินไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้มีอนาคตที่มั่งคั่งและมั่นคงเลยทีเดียว สิ่งแรกที่ที่ปรึกษาการเงินทุกคนต้องเรียนรู้ก็คือ งบการเงินส่วนบุคคลครับให้เข้าใจอัตราส่วนการเงิน เข้าใจฐานะทางการเงินที่แท้จริงของลูกค้าว่าต้องปรับการใช้เงินอย่างไร ให้ตรงกับเป้าหมายครับหลักๆ ก็คือการคำนวณและการวางแผน เช่นแผนเกษียณเพื่อให้ลูกค้าทุกคนเข้าใจว่าเมื่อถึงวันที่หยุดทำงานแล้วต้องมีเงินเท่าไหร่ ยังจะมีอิสระใช้ชีวิตได้ตามแบบที่ฝัน และได้ถึงเมื่อไหร่นั่นเอง ทักษะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการทำงบการเงินส่วนบุคคลที่เข้าใจง่าย เห็นรายรับรายจ่ายทรัพย์สินและหนี้สินอย่างชัดเจน จะทำอะไรต่อตัดสินใจได้ง่ายด้วยนะครับและอย่าลืมเรื่องภาษี วางแผนภาษีรู้ก่อนตอนนี้ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์การจัดการการลงทุน จัดการความเสี่ยงให้เหมาะสมกับทุกช่วงชีวิตทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เพียงความรู้นะครับแต่คือการสร้างความเชื่อมั่นรอยยิ้ม และความสบายใจให้กับทุกคนที่คุณดูแล นี่คือเส้นทางของการเป็นที่ปรึกษาการเงิน และเส้นทางนี้คุณก็สามารถก้าวเดินได้ตั้งแต่วันนี้ครับใครสนใจอบรมเวลนาวีรับจำนวนจำกัด 12 ที่นั่ง ดูตารางอบรมได้ที่นี่เลยครับ